สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง 15 แนวทางค้นหาความหมายของการมีชีวิต ตามสูตรเพลโตนะผมได้สรุปมาจากหนังสือเล่มนี้นะฮะ Driving with Plato นะฮะ The Meaning of Life Milestone นะฮะผมเลยตั้งชื่ออย่างที่บอกไปคือ ค้นหาความหมายของการมีชีวิตนะครับ ตามสูตรของเพลโตนะครับ เขียนโดยคุณโรเบิร์ต โรแลนด์ สมิธนะฮะ ผู้เขียนหนังสือ Breakfast with Socrates ที่ผมหาสรุปเล่มนี้มาเล่าสู่ฟังอีกทีแล้วกัน เพราะว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าปรัชญาของชาวกรีกนั้น ผมว่าน่าสนใจตั้งแต่ได้ศึกษาสโตอิกแล้วผมคิดว่ามันมีหลายอย่างที่มันตรงจริตผมนะ บอกตรงมันตรงจริตผมแล้วก็ผมคิดว่าถ้าคุณฟังแล้วคลิกเนี่ย เราอาจจะร่วมทางกันได้ครับนะ เราอาจจะ driving with เซียวไปด้วยกันนะฮะ นี่เป็นไอเดียของนะผมคิดขำๆแล้วกันนะฮะ มาดูสิ่งที่เขาสรุปมาครับ 15 บทเรียนฮะจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Driving with Plato นะฮะ เพลโตเป็นใครเอ่ยนะ ก็ถ้าไป search Google บอกว่านะ <laughs> ปลาตอนนะ <laughs> Google บอกปลาตอนหรือเพลโต เป็นนักปรัชญาชาวกรีกโบราณที่มีชื่อเสียงอย่างสูง ต่อแนวคิดตะวันตก เขาเป็นลูกศิษย์ของโซเครติส ซึ่งเป็นอาจารย์ของอริสโตเติล เป็นนักเขียนและเป็นผู้ก่อตั้ง Academy ซึ่งเป็นสำนักวิชาในกรุงเอเธนส์นะฮะ ซึ่งก็สโตอิกก็ได้ไอเดียนะครับ จากเพลโตไปไม่น้อยเช่นกันนะครับ มาดูกันนะครับว่า detail นะครับ 1. ชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง อย่ายึดติดกับเป้าหมายสุดท้ายจนเกินไป จงเพลิดเพลินไปกับการเดินทางพร้อมกันครับนะชีวิตด้วยการเดินทางครับ คือโอเคล่ะ ผมว่าเราตั้งเป้าหมายได้นะ แต่ว่าเราอย่าจำกัดว่าฉันต้องถึงเป้าหมายก่อน ฉันถึงจะมีความสุข ไม่ควรทำครับ จง enjoy กับกระบวนการครับ กับเส้นทางครับนะฮะ คือผมว่าถึงแม้เราจะตั้งเป้าหมายชัดเจนนะ แต่ว่าด้วยความที่ชีวิตมันก็มีความไม่แน่นอนนะ มีอะไรหลายอย่าง มีเหตุปัจจัยหลายอย่างมากระทบเราครับ ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจเราเอง ที่ดีกรีอาจจะลดลงตามช่วงเวลานะ ตามเวลาที่ผ่านไป หรือแม้กระทั่ง ถึงแม้ว่าเราจะเข้มข้นก็ตาม แต่ว่า คนรอบข้างเราครับไม่ว่าจะเป็นทาง พ่อแม่พี่น้องก็มีผลกระทบหรือมาคู่ครองเราเพื่อนเราครับ ทำอะไรสักอย่างที่มันกระทบชิ่งถึงเราได้นะเนี่ยแทนที่เราจะโอ้โห รอถึงเป้าหมายค่อยมีความสุขบางทีเนี่ย อาจจะไม่ถึงก็ได้ครับทำไมเราจึงต้องไปเคร่งครัดด้วย enjoy กับ การเดินทางดีกว่านะมีความสุขไปครับกับสิ่งที่เราเจอในแต่ละวันว่าดีกว่านะครับ ทุกประสบการณ์คือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตครับ แม้แต่ประสบการณ์เลวร้ายก็สามารถสอนเราถึงสิ่งที่มีคุณค่าได้ครับเนี่ย นี่ก็สโตอิกก็ไม่ใช่เช่นกันครับคือ อย่าได้ไปดูแคลนนะครับหรือว่าอย่าได้ไปประมาณว่า ด้อยค่าประสบการณ์เลวร้ายนะครับแท้จริงแล้วประสบการณ์เลวร้ายมัน มักจะนำพาสิ่งดีๆ ตามมาทีหลังครับ ประสบการณ์เลวร้ายหรือการที่เรารู้สึกว่าถดถอยนะครับ ให้มองเป็นเหมือนสปริงครับ สปริงที่จะเด้งเราไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิมนะ จงมองในแง่ดีแล้วคุณจะ ได้ประโยชน์แล้วก็ไปได้ไกลกว่าคนอื่นนะครับ อย่ากลัวที่จะเสี่ยงครับ ความเสียใจที่ใหญ่สุดในชีวิตมักจะ เป็นสิ่งที่เราไม่ทำครับนี่ตัวนี้สำคัญนะคือผมเคยได้ยินเหมือนกันว่า มีคนไปสัมภาษณ์ครับคนแก่ที่อยู่ช่วงเวลาที่ใกล้ตายนะมักบอกว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาไม่ได้ทำนะครับ เสียใจกับสิ่งที่เขาไม่ได้ทำมากที่สุดครับนะฮะดังนั้นเนี่ยกล้าเสี่ยงครับกล้าเสี่ยงกล้าทำนะแล้วก็ enjoy กับมันนะครับ ไม่ว่าไพ่นะไม่ว่าชีวิตจะโยนไพ่อะไรให้เรานะจงเล่นมัน จงเล่นไพ่ตามนั้น ให้ดีที่สุดครับนี่คือสิ่งที่สโตอิกสอนนะครับ ทำตามหัวใจคุณฮะ อย่าปล่อยให้ความคาดหวังคนอื่น มากำหนดทางเลือกแล้วครับตรงนี้สำคัญนะคือถ้า คุณอยู่ในสังคมที่ คนล้อมรอบคุณนั้น ค่อนข้างที่จะ มีอิทธิพลละกันคือเขาอยากจะมาครอบงำคุณแล้วก็มาแนะนำคุณให้ทำสิ่งต่างหรือบางคนก็ ถึงขั้นฉุดรั้งคุณนะครับ คุณจำเป็นจะต้อง มีทางเลือกตัวเองครับ โดยเฉพาะการถามว่า ตกลงแล้ว มึงเป็นใครกันแน่ถามตัวเองนะตกลงมึงเป็นใครแน่ คุณค่าของมึงคืออะไร เป้าหมายคืออะไร ถามให้ชัดครับแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วนะ คุณควรที่จะมีการบริหารจัดการ ความคาดหวังกับตัวเองคนอื่นได้ยังไงครับ คุณจะมีความสุขมากขึ้นแล้วเวลาที่คุณใกล้ตายแล้วคุณจะไม่เสียใจทีหลังครับเนี่ย จงซื่อสัตย์กับตัวเองครับอย่าพยายามที่จะ เป็นคนที่ไม่ใช่คุณนะตรงนี้ก็สำคัญนะครับคือ จงเป็นตัวตัวเองครับ จงฟังเสียงตัวเองแล้วก็ ทำตามหัวใจตัวเองแล้วก็จงเป็นเสี่ยสายเปย์ให้กับตัวเองครับเป็นเพื่อนตัวเองครับเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง เป็นเสี่ยสายเปย์ตัวเองแล้วก็ ซื่อสัตย์ตัวเองครับทำตามหัวใจตัวเองครับตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญมากเลยนะ คุณค่าของเราจะอยู่นี่แหละนะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนที่ดีตัวเองนะ รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอะไร นั่นแหละครับมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ คุณจะยืนหยัด เดินตามทางที่ คุณอยากจะเป็นได้ ไกลขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นนะครับ อย่ากังวลกับเรื่องเล็กน้อยในชีวิตนะครับเพราะว่าชีวิตนั้นสั้นเกินไปที่อยากกังวลกับเรื่อง กระจุ๋มกระจิ๋มฮะ อย่ากังวลมากครับนะอย่ากังวลมาก โอเคแหละผมว่าบางคนเป็นผมเองก็เป็นคือเรื่องจุกจิกจุ๋มจิ๋มเนี่ยเอามาคิดเล็กคิดน้อยซึ่งมันทำให้เกิดความเครียดนะเกิดการ toxic ตัวเอง เหมือนกับเราฉีดยาพิษใส่ตัวเองครับผมก็พยายามเตือนว่าความคิดแบบนี้นะ มันเป็นความคิดด้อยคุณภาพนะสลัดทิ้งไป ไอ้เรื่องนี้ toxic นะเว้ยสลัดทิ้งไป โอเคละมันอาจจะไม่แบบ ไม่หายไปทันทีมันก็ไม่แต่ว่าด้วยความที่เรารู้แล้วเนี่ยแยกแยะมันได้เนี่ย โยนเข้ากล่องขยะไปนะความคิดมา โยนทิ้งไปให้เข้ากล่องขยะไปมันก็ทำให้เราเนี่ย มีทักษะในการบริหารจัดการความคิดมากขึ้นนะครับ ผมว่าถ้าคุณรู้จักบริหารจัดการความคิดได้ดีขึ้นนะผมว่าชีวิตคุณจะมีความ ราบรื่นแล้วก็ enjoy การชีวิตมากขึ้นตามด้วยนะครับ จงช่วยเหลือผู้อื่นครับ การช่วยเหลือผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องดีนะครับ เป็นผลดีนะครับต่อจิตวิญญาณเรานะง่ายๆครับถ้าคุณไปคุยกับคนแก่นะคนแก่ว่าเนี่ย เขาทำบุญแล้วก็มีความสุขเหลือเกินนั่นแหละครับ การทำบุญก็คือ การช่วยเหลือคนอื่นนี่เองครับมันมีผลนะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็ รู้สึก ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ต่อมาครับข้อ9แสดงตนอย่ายึดติดกับอดีต หรือกังวลถึงอนาคตจงมุ่งมั่นความสนใจไปที่นี่เลยเดี๋ยวนี้คำว่าแสดงตนน่าจะเป็น จงอยู่กับปัจจุบันครับผมใช้ Google Translate นะ จงอยู่กับปัจจุบันครับอย่ายึดติดกับอดีตหรือกังวลอนาคตครับโฟกัสที่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ครับ เรื่องนี้ก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาประเด็นนี้มาแชร์ให้ฟังต่อไปละกันเพราะมันเป็นสิ่งที่เราควรจะไปทางนั้นนะเพราะว่า ถ้าอยากมีความสุขนะครับ ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะ ต่อมาครับข้อ10ปล่อยวางการควบคุมครับเพราะว่าสิ่งต่างนั้น ไม่ได้เป็นไปตามแผนเราเสมอไปนะครับจงเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งนั้นแล้วก็ ไหลไปตามกระแสครับ นี่ก็ ถ้าเอาสโตอิกมาจับนะ เขาจะบอกว่า โลกเนี้ย ชีวิตเนี่ยนะ จะมีสิ่งที่เราควบคุมได้กับไม่ได้ครับอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้นั้น ยอมรับมันครับ เรียนรู้จะยอมรับศิโรราบกับมันแล้วก็เล่นไปตามเกมครับเหมือนว่าไม่ว่าชีวิตจะโยนไพ่อะไรมาให้เรานะ เล่น ไพ่ไหนดีสุดนะครับแค่นี้ก็พอครับ enjoy กับมันฮะ ถ้ามันเป็นเรื่องแย่ มองหาแง่ดีกับมันครับเพราะว่าแม้แต่ประสบการณ์ร้ายก็สามารถสอนเรา ถึงสิ่งที่มีคุณค่าได้นะครับโอ้เพลโตสอนดีมากจริงนะ ต่อมาครับข้อ11จงอดทนครับ สิ่งที่ดี มักจะ มาหา คนที่รอคอยเสมอครับคนที่รอคอยได้ดีครับ จะได้รับสิ่งที่ดีมาหาเสมอครับนะฮะ12อย่าละทิ้งความฝันคุณ ไม่ว่าเจอเรื่องยากแค่ไหนครับจงสู้ต่อไปเพื่อสิ่งที่คุณต้องการครับเนี่ย13ใช้ชีวิตเต็มที่ครับอย่าเสียเวลาแม้แต่วันเดียวครับนะ ไม่มี limit ชีวิตเต็มร้อยวันนี้นะครับโอ้โหก็ ผมว่าพวกนี้มันเป็นคำสอนของนักปราชญ์ที่แก่นะครับนะฮะ คือ สังเกตไหม คนที่แก่เขาจะมองแบบนี้ครับมองสิ่งที่มัน ตรงข้ามกับสิ่งที่วัยรุ่นเขามองนะคนที่ยังวัยหนุ่มสาวยังมีพลังอยู่นั้นดังนั้นเนี่ย บางเรื่องมันจะดูสิ่งเป็นอะไรที่เอ๊ะทำไมเขามองเนี่ย แต่ถ้าคิดดีนะเขาบอกก็ถูกนะครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราควรทำนะครับ14ครับ จงสร้างความแตกต่างให้กับโลก ทิ้งร่องรอยคุณไว้บนโลกแล้วก็ทำให้สถานเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นครับนะ จง ทำให้โลกนี้ดีขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยก็ตามเพราะว่า คุณเกิดมาเพื่อทำให้โลกนี้มันดีขึ้นครับ อย่างน้อยนะนี่เป็นเหมือนกับ เรียกว่าอะไร mission ชีวิตคุณนะฮะ15ครับสนุกกับการนั่งรถเพราะว่าชีวิตด้วยการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทางดังนั้นจงใช้มันคุ้มค่าที่สุดครับมันก็ enjoy นะ enjoy the ride enjoy the journey วันนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ หนังสือ Driving with Plato บอกนะครับเขาก็มีแนะนำเพิ่มเติมเนาะถ้าคุณอยากใช้ชีวิตอย่างมีความหมายนะครับคือ 1 ค้นหาจุดประสงค์คุณฮะอะไรทำให้ชีวิตคุณมีเป้าหมายและคุณหลงไหลกับอะไรฮะ ตั้งเป้าหมายคุณต้องการบรรลุอะไรในชีวิต การมีเป้าหมายจะทำให้คุณมีบางสิ่งที่ต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มานะ ลงมือทำครับอย่ามัวแต่ฝันนะครับแต่จงทำตามขั้นตอนเพื่อให้เป้าหมายเป็นจริงฮะ ใจดีกับตัวเองฮะอย่าเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไปเมื่อคุณทำพลาดครับนะ ทุกคนทำพลาดได้ครับจงเรียนรู้จากมันแล้วก็ move on นะ กตัญญูครับ ใช้เวลาแต่ละวันชื่นชมสิ่งดีในชีวิต ช่วยเหลือผู้อื่น ทำให้เราเชื่อมต่อกับผู้อื่นแล้วก็สร้างความแตกต่างให้โลกได้ครับ อยู่กับปัจจุบันขณะครับ อย่ายึดติดอดีต หรือกังวลอนาคตครับ จงโฟกัสที่ปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้นะครับ เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ครับ เพราะว่า คุณอาจไม่รู้ว่า สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ คุณต้องการก็ได้ สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ คุณอยากได้แต่ว่าคุณไม่เคยคิดว่าคุณจะได้มาก็ได้ มีคนบอกนะบางทีเนี่ย อุปสรรคนั้นคือโอกาสที่แฝงที่มันปลอมตัวมานะดังนั้น เวลาคุณเจอเรื่องหนัก เวลาคุณเจอประสบการณ์ที่มันแบบเลวร้ายเนี่ยอย่าเพิ่งไปด้อยค่ามันแต่พยายามมองหาแง่ดีแล้วก็ใช้มันเป็นสปริงเด้งเราไปให้มันเติบโตนะครับ ต่อมาครับอย่ายอมแพ้ครับไม่ว่าจะเจอเรื่องหนักแค่ไหนก็อย่าละทิ้งความฝันนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่เป็น บทเรียนจากหนังสือ Driving with Plato นะครับ เป็นการค้นหาความหมายของการมีชีวิตตามสูตรเพลโตนะครับก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ